ก็สวัสดีแล้วกันครับผม วันนี้นะครับผมอาจารย์อาร์มนะครับ จะมาสอนนะครับวิชานะครับ เครื่องวัดไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นอ่ามัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับ ตัวนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ รหัสวิชานะครับ สองศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ สองศูนย์ศูนย์สี่ นะครับเรามาดูนะครับว่ามัลติมิเตอร์แบบเข็ม ทำงานยังไง แล้วก็เป็นยังไงนะครับ นะครับ ลักษณะมิเตอร์แบบเข็มนะครับ เราสังเกตดูนะครับ มันจะมีนะครับ ก็คือใช้งานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในส่วนที่แปลกตาไปก็คือแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วแต่ในส่วนของการผลิตนะครับ มาตรวัดไฟฟ้ากระแสตรงแบบเข็มชนิดต่างๆนะครับ ใช้นะครับความเคลื่อนไหวมาตรานะครับที่ถูกผลิตขึ้นนะครับ จาก กัลวานอมิเตอร์นะครับ เหมือนกันนะครับ ใช้งานคุณสมบัตินะครับ ด้วยกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับขดลวดนะครับ แล้วก็การนำมาตราเข็มชนิดต่างๆนะครับ เหล่านั้นนะครับมานะครับผลิตรวมกันนะครับ ไว้ภายในมาตราเดียวนะครับ และก็ใช้แรงเคลื่อนของกัลวานอมิเตอร์นะครับ ร่วมกับนะครับ ร่วมกันนะครับ ก็คือตัวเนี้ยนะครับ คือไม่ได้ระบุว่าเป็นโอห์มมิเตอร์โวลต์มิเตอร์ หรือว่าแอมมิเตอร์นะครับคำว่ามัลติมิเตอร์ก็คืออยู่ในตัวเดียวนะครับ รวมกันหมดนะครับ อ่ะส่วนประกอบของมิเตอร์แบบเข็มนะครับ คือมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือหน้าปัดสเกลนะครับ ตัวนี้นะครับคือหน้าปัดสเกลนะครับสองไดโอดเปล่งแสงนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่ประมาณฝั่งนี้นะครับ ไดโอดเปล่งแสงเนี่ยบางยี่ห้อก็ไม่มีนะครับ แล้วก็เข็มชี้นะครับ เข็มชี้คือตัวนี้ ตัวนี้คือเป็นเข็มบอกค่านะครับ แล้วก็สกรูปรับแต่ง สกรูปรับแต่งคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ทำเพื่ออะไรนะครับ ก็คือในกรณีของเข็มนะครับ ถ้าเข็มไม่อยู่ตรงนะครับศูนย์นะครับ การวัดจะคลาดเคลื่อนนะครับ ต่อไปนะครับข้อต่อ output นะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีอะไรบ้าง output นะครับ เป็นคอมนะครับ แล้วก็ ในช่องของวัดกระแสกับวัดโอห์มนะครับ จะอยู่คนละช่องกันนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ คือสวิตช์นะครับ สวิตช์คือตัวนี้นะครับ เป็นเล้งที่เราจะปรับนะครับ แล้วก็ข้อแปดขั้วต่อสายมิเตอร์ขั้วบวกนะครับ บวกกับลบจะแยกกันนะครับ แล้วก็ขั้วต่อสายมิเตอร์ขั้วลบนะครับ ต่อไปนะครับ สเกลหน้าปัดเข็มมิเตอร์นะครับ คือหนึ่งเนี่ยสเกลโอห์มนะครับ สเกลวัดความต้านทานนะครับ จะอยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้จะแตกต่างกับเพื่อนยังไง ข้อแตกต่างจากเพื่อนคือเพื่อนนะครับ จะมีฝั่งนี้นะครับ จุดเริ่มต้นจากฝั่งซ้ายเราเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นศูนย์นะครับ แต่ว่านะครับ ความต้านทานนะครับ เราวัดความต้านทานวัดโอห์มนะครับ จุดนะครับศูนย์จะอยู่ฝั่งขวาสุดนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็น infinity นะครับ ข้อสองนะครับคือสเกลแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เราเห็นไหมครับคำว่า ดี ซี โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับคือสเกลแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ข้อสองคือ สเกลแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับเฉพาะย่านนะครับ เราดูนะครับนี่นี่ครับ เอ ซี โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ คือบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีนะครับ แล้วแต่ผู้ผลิตเหมือนกันนะครับ ข้อสี่นะครับสเกลค่าอัตราขยายกระแสไฟฟ้าเหมือนกันเลยครับตรงนี้ ข้อห้านะครับ ค่าสเกลกระแสไฟฟ้ารั่วไหลนะครับก็เหมือนกันครับเป็นเป็น เอ ซี เหมือนกันแล้วก็ข้อเจ็ดนะครับ สเกลค่า ความดันของสัญญาณเสียงตัวนี้นะครับจะมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะครับเราเห็นไหมครับสุดท้ายเลย นะครับแล้วก็กระจกเงากระจกเงาเนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือกระจกเงานะครับ มันจะเป็นเส้นเหมือนเหมือนกระจก ต่อไปนะครับ ข้อควรระวังนะครับในการใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับ คืออย่างที่ผมเคยบอกนะครับมัลติมิเตอร์แบบเข็มเนี่ยก็คือมันใช้ขดลวดนะครับใช้ขดลวดเป็นเป็นตัวบ่งบอกนะครับทีเนี้ย ข้อควรระวังที่เราจะต้องระวังมากที่สุดก็คือการวัดนะครับ คือถ้าเราจะวัดกระแสไฟฟ้าหรือวัดแรงดันไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามนะครับถ้าสมมติว่า เราวัดนะครับแรงดันที่สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับเราต้องนะครับปรับสเกลนะครับไปอยู่ที่นะครับให้ค่าที่เราจะวัดน่ะ เยอะกว่านะครับสมมติว่าเราจะวัดสองร้อยยี่สิบนะครับเราต้องตั้งประมาณสามร้อยอะไรประมาณนี้ครับคือไม่งั้นมิเตอร์อาจพังได้นะครับ การใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มเข็มนะครับมัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับสามารถใช้วัดหาครับค่าปริมาณไฟฟ้าต่างๆได้เช่นนะครับค่าแรงดันไฟฟ้านะครับ ดี ซี โวลต์นะครับ ค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เอ ซี โวลต์นะครับ ค่ากระแสไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ดี ซี นะครับมิลลิแอมป์แล้วก็ค่าความต้านทานโอห์มนะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ต่อไปนะครับ การวัดความต้านทานนะครับ ในส่วนของการวัดความต้านทานเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมสลับไปให้ดูภาพจริงนะครับ อ่ะในในกรณีของการวัดความต้านทานนะครับอ่ะเราดูนะครับ ในส่วนในส่วนนี้นะครับวัดความต้านทานนะครับ เราเห็นไหมครับมันจะมีคูณหนึ่งนะครับ คูณสิบนะครับคูณร้อยนะครับคูณ หนึ่ง เค แล้วก็คูณ สิบ เค นะครับตัวนี้นะครับคือย่านวัดความต้านทานทั้งหมดนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ ทีเนี้ยการวัดความต้านทานนะครับ การวัดความต้านทาน อย่างที่ผมเคยให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงสมมุติว่านะครับคูณหนึ่งนะครับคูณสิบคูณร้อยแล้วก็คูณ หนึ่ง เค คูณ สิบ เค เนี่ยมันมีค่ายังไงสมมุติว่าผมตั้งย่านวัดมาที่ คูณสิบนะครับผมตั้งย่านวัดมาที่คูณสิบคือเอาง่ายๆนะครับในสเกลตรงเนี้ย เราวัดค่าได้เท่าไหร่สมมติว่าผมวัดได้ที่หนึ่งร้อยนะครับเราต้องเอาหนึ่งร้อยนะครับมาคูณด้วยสิบนะครับคูณด้วยสิบคูณด้วยย่านวัดนะครับย่านวิสัยวัดที่เราตั้งไว้ นะครับก็คือเป็น หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน คือ หนึ่งพัน โอห์มก็คือหนึ่งกิโลโอห์มนะครับ อ่าตัวนี้ นะครับก็คือเป็นเป็นค่าอย่างอย่างที่เคยบอกนะครับอ่าเราดูตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับที่บอกว่านี่ครับมันจะมีคูณหนึ่งนะครับคูณสิบคูณร้อยคูณ หนึ่ง เค แล้วก็คูณ สิบ เค นะครับก็คือเราวัดนะครับ วัดค่าได้เท่าไหร่นะครับเราเอานะครับย่านที่เราตั้งไว้นะครับไปคูณด้วยนะครับสมมติคูณหนึ่งตัวนี้ไม่ต้องคูณนะครับคือค่ามันก็จะออกมาตามนั้นเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้การปรับอ่าโอมิเตอร์นะครับให้มันพอดีนะครับแล้วก็การวัดโอมิเตอร์นะครับคือในส่วนของการวัดเนี่ย ก่อนที่เราจะวัดนะครับ อะไรก็ช่างนะครับถ้าเป็นโอมิเตอร์นะครับ สมมติว่าผมตั้งย่านวิสัยวัดมาที่อ่ะสลับมานะครับผมตั้งย่านวิสัยวัดมาที่นะครับอ่ะเดี๋ยวตั้งให้ดูนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ ผมตั้งโอมิเตอร์นะครับที่สายวัดอ่ะเห็นไหมครับอ่า มาที่นะครับสมมติว่าผมตั้งมาที่ อ่าคูณหนึ่งนะครับ ในส่วนของคูณหนึ่งนะครับเราต้องนะครับเอาสายนะครับบวกกับลบนะครับช็อตกันนะครับช็อตกันนะครับเรามาดูนะครับเราต้องให้เข็มฝั่งเนี้ย นะครับมันตรงกับศูนย์ไม่งั้นนะครับค่าที่เราวัดมันจะคลาดเคลื่อนเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกนะครับถ้าเป็นวัดกระแสวัดแรงดันนะครับฝั่งนี้จะเป็นศูนย์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นค่า max นะครับแต่ตรงเนี้ยโอมิเตอร์เนี่ยก็คือฝั่งเนี้ย นะครับจะเป็นศูนย์ถ้าเราไม่ตั้งให้อยู่ศูนย์นะครับค่าที่เราวัดมาจะจะเพี้ยนนะครับปรับตรงไหนอ่าเรามาดูตรงนี้นะครับตัวเหลืองๆนี่ครับนะเห็นไหมเราสามารถที่จะปรับได้นะครับ ปรับได้นะครับเราต้องปรับมาให้นะครับอยู่ศูนย์นะครับ เพื่อจะให้ค่าที่เราวัดได้นะครับแม่นยำนะครับอ่านี่ได้ศูนย์ละ โอเคปุ๊บอ่าโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับหมายถึงว่าค่าใช้โอมิเตอร์นะครับ ก็นะครับมอบหมายใบงานที่หนึ่งด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมเข้าไปทำ แบบฝึกหัดด้วยแล้วกันนะครับตามลิงก์ที่ให้มานะครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณครับ